เดินทางมาถึงแล้วครับ หน่วย10 ล้อครับวันนี้ บ้านหนองสิม อยู่ที่อำเภอจอมพระครับ วันนี้อำเภอจอมพระมี2หน่วยนะ นี่หน่วยใหญ่น่าจะลงบ้านขามครับ บ้านขามเป็นสุข อันนี้หน่วย10 ล้อครับ ลงบ้านหนองสิมตำบลจอมพระครับ กำลังลงอุปกรณ์ รอจัดพี่น้อง เดินออกกลางแดดไม่ได้เลยโทรศัพท์ตัดแน่นอน พื้นที่ก็ใหญ่นะแต่ว่าเขาตั้งใกล้ทางครับตั้งใกล้ทาง ใกล้บ้านงานครับวันนี้งานบวช เหได้ยัง น่าจะเหแล้วมั้งได้ว่ายังไม่เหนะยังไม่แน่ใจนะ เหล็กนี้จับ ต้องใส่ถุงมือนะ น่าจะลงจอใหญ่แล้วครับ24 เมตร หน่วยนี้น่าจะประมาณ24 เมตรครับ ถ้าหน่วยใหญ่นี่26โอ้กล้องเป็นไรไม่รู้ครับนี่ กระตุก มันเพี้ยนนะพี่น้องอากาศมันร้อนจัดครับ เรียนเชิญ ทุกท่านครับ มี2จอครับในอำเภอจอมพระวันนี้ อันนี้จอแรก โอ้ต้องพาเดินพารมหนึ่ง ซีรีส์7นะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะ ว่าจะไปตลาดก่อนไปหากินข้าวก่อนเดี๋ยวจะมาดูตอนที่เขาลงลำโพงอะไรอีกคลิปครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน ร้อนมาก ร้อนสุดๆ อันนี้ก็ ดีเจนุก็ ดึงเชือกนะครับดึงเชือกมาอันนี้สแตนชายนะที่เขาจะวางพวกเครื่องเสียงครับพวก power น่าจะ30 เมตรได้อยู่25 ถึง 30 เมตรประมาณนี้ครับ เพียงแค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะไปตลาดก่อนเนี่ยหิวข้าวเดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนเดี๋ยวตอน สักเย็นๆเดี๋ยวจะมาอีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูตอนที่เขาวางลำโพงครับ อันนี้เขาลงเหล็กอยู่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ